มีเคสหนึ่งที่อยู่แถวแถวระยอง ลูกสาวมีลูกสาวกับแม่แล้วสามีตายไปแล้ว พ่อตายไปแล้วก็เหลือแค่แม่กับลูก แล้วลูกสาวเก่งมากสวยมากแล้วเรียนครู แต่ทีนี้น้องอ่ะไม่เคยได้บรรจุเลย ได้เงินเดือนหมื่นกว่าหมื่นกว่าแล้วแม่ก็ต้องเปิดร้านซักอบรีด สรุปว่าก็กระท่อนกระแท่นเช่าหอพักเดือนละ สามพัน บาท ลูกสาวก็รู้สึกว่าแม่ส่งหนูเรียนแล้ว หนูอยากมีเงิน ถ้าหนูได้บรรจุครู เวลาแม่หนูป่วย หนูจะพาแม่ไปหาหมอได้
ค่ะ
แต่น้องอยู่ตรงนั้นเกือบ ห้าหก ปีไม่ได้บรรจุสักทีนึง น้องก็เดือนหมื่นกว่าหมื่นกว่าก็ยังลำบากกันอยู่ตรงนั้น ทุกคืนเด็กคนนี้จะเครียดมาก หนูจะทำยังไงเนาะให้แม่ร่ำรวย จนวันหนึ่งมันมีใบมาส่งว่า ถ้าเธออยากได้ตำแหน่ง เธอต้องย้ายไปอยู่แม่ฮ่องสอน สองปี เพื่อไปเอาตำแหน่งที่นั่น เชื่อไหมว่าคิดหนักเลย เอาไงดีวะ ถ้าไปถามแม่ แม่มันมีตำแหน่งนะ หนูต้องไปเอาตำแหน่งที่แม่ฮ่องสอน สองปีแล้วหนูก็ค่อยย้ายกลับมา เพราะเขามีบ้านอยู่ที่ระยอง กลายเป็นว่าแม่บอกหนูไปเถอะ แม่จะอยู่ที่นี่ แม่จะเปิดร้านซักผ้าอยู่ที่นี่ หนูไปเลย ลูกก็ตัดสินใจ หนูไม่ทิ้งแม่ค่ะ
ไม่ไป
หนูจะไม่ทิ้งแม่
หรือเอาไปด้วย
แม่ก็ไม่ไป
อ๋อ
แม่ยึดมั่นถือมั่น
อืม
ทั้งที่แม่เปิดร้านซักเสื้อผ้ากำไรหลักสิบ ลำบากแทบตาย เช่าหอเขาเดือนละสามพัน อยู่กันแบบโทษนะ เล็กๆ ลำบาก แต่วันนั้นอาจารย์พูดเลยว่าวันที่อาจารย์เจอเขาหลังจากที่เรื่องราวนี้ผ่านไปแล้ว เรื่องราวนี้ผ่านสรุปว่าลูกสาวไม่ไปไม่กล้าทิ้งแม่ เพราะเรามีกันแค่สองคนแม่ลูก ไม่ทิ้งแม่ แม่ก็สุดท้ายลูกสาวก็ไม่ได้บรรจุ แล้วลูกสาวก็มานั่งปิ้งลูกชิ้นปิ้งเพื่อเสริมรายได้อยู่บริเวณหน้าร้าน
ค่ะ
การเวลาผ่านมาจนวันหนึ่งเขามาเจออาจารย์ เขาเครียดแล้วไง ไม่ไหวแล้วไง ไม่มีอะไรดีขึ้น เชิญวันที่เชิญอาจารย์ไป เชื่อไหมสิ่งที่อาจารย์ทำคือด่าแม่
<chuckles>
ด่ายับเลย ร้องไห้กันทั้งแม่ทั้งลูกเลย แม่เห็นแก่ตัว
อืม
แม่รู้ว่าอนาคตของลูก อยู่ที่แม่ฮ่องสอน มันจะไปยากอะไร
อืม
ร้านซักผ้าอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่คุณเห็นแก่ตัวคุณเอาตัวคุณเป็นหลักโดยที่คุณยึดมั่นถือมั่น ฉันไม่อยากไปไหน ฉันอยากอยู่ระยอง
อืม
ฉันอยากอยู่ที่นี่ คุณทำให้ลูกคุณไม่ได้ตำแหน่ง
อา
คุณดึงรั้งอนาคตลูกคุณโดยความเห็นแก่ตัวของคุณ แต่ถ้าวันนั้นคุณรักลูกคุณจริงๆ เอาลูก ตำแหน่งอยู่ที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหม ไปลูกไป เก็บผ้ากัน เรามีกันแค่สองคน ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้
ใช่
ขออย่างเดียวขอให้หนูได้งานลูก ขอให้หนูมีชีวิตมั่นคง นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง อาจารย์เลยอยากจะบอกกับครอบครัวคุณว่าวันนี้คุณจะเหมือนเคสนั้น แม่ต้องปล่อยลูก
กลัว ไม่ไม่ไม่
และลูกต้องเข้าใจว่า
ไม่
อืม
กลัวเขาไปโดน ไปหลอกไปขาย
แม่จ๋า
ในหัวใจมันคิดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ อาจารย์บอกเลยว่า
ก็เป็นห่วงไง
แต่แต่หนูเข้าใจเขานะคะหมายความว่าเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เราไปหรือไม่อยากให้เราไปหรือยังยังไม่พร้อมจะเปิดใจที่จะสนับสนุนเต็มที่อะไรเงี้ยหนูหนูเข้าใจเขา
อืม อืม ใช่ อืม อืม ดังนั้นวันนี้นะแม่เนาะเรื่องที่อาจารย์เล่าให้แม่ฟังวันนี้มันเป็นบทเรียน
ค่ะ
วันนี้ลูกสาวคนนี้ก็ไม่ได้เป็นข้าราชการครู
ค่ะ
ไม่มีเงินเดือน
ก็ลำบากอยู่อย่างนั้น
ก็คือปิ้งลูกชิ้นขาย แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่ได้ตามเขามาประมาณ
แล้วก็
สามสี่ ปีแล้ว แต่รุ่นอาจารย์มังกรยังอยู่
ค่ะ
อาจารย์เลย อาจารย์เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนหลายๆอย่าง อาจารย์เชื่อว่าเขาคงดีขึ้น แต่มันเป็นบทเรียนที่อาจารย์แค่อยากบอกกับแม่ว่า บางทีมุมมองของแม่ ถ้าวันนั้นผู้หญิงคนนั้นนะ รักลูกมากกว่านี้ แล้วมองเห็นอนาคตของลูกมากกว่านี้ว่า ถ้าเธออยู่ในระยองมันไม่มีตำแหน่งไงลูก แล้วเดี๋ยวนี้ประเทศไทยมันเดินทางง่ายจะตาย แม่ฮ่องสอนมีเครื่องบิน ไปลูกไป ถ้าวันนั้นผู้หญิงคนนี้คิดมากกว่านี้หน่อยนึง แล้วเข้าใจว่าคนที่จะอยู่ต่อคือลูกนะไม่ใช่เขาละ เขาถอยหลังลงคลองละ
ใช่
และตลอดเวลาเขาเลี้ยงลูกเดี่ยว เขาลำบากโคตรๆ
อืม
แต่เขามองเห็นอนาคตของลูก แต่เขาไม่ให้อนาคตกับลูกอะ ถ้าวันนั้นยอมถอยสักนิดนะ ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นของเขานะ ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เคยไปอยู่กันดารแบบนั้นแต่ถ้ามันจะทำให้หนูมั่นคงในอนาคตไปกันลูกเก็บผ้าเก็บผ่อนเลย
อืม อา
วันนี้ลูกสาวจะได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว
ใช
แค่สองปี
่
คือไปอยู่ตรงนั้นแล้วบอกเลยแม่ฮ่องสอนคือสวยมาก บรรยากาศดีมาก นี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกกับแม่ตรงนี้ว่า พอวันหนึ่งเราต้องเจาะลึกลงไปให้ได้ว่าวันนี้ลูกอยากไปอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเขาคิดว่าเขามีโอกาสมากกว่าที่นี่ เขาอยู่ในเมืองไทยแล้วเขามองไม่เห็นโอกาสอะไร แล้วเขาได้ภาษาด้วย ดังนั้นถ้าเขาเอาภาษานี้ไปใช้ที่นู่น แล้วเขาไปอยู่จนแบบ แล้วตอนนี้เป็นไง บินเครื่องบินวันเดียวก็ถึงบ้านแล้ว แล้วแม่ก็ไม่ได้แก่เบอร์นั้น เพื่อนบ้านก็เยอะเต็มยั่วเยี้ยเต็มหน้าห้องไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นไก่โรงพยาบาลจะตาย ดังนั้นอาจารย์แค่อยากบอกว่าหนูอย่าพลาดโอกาสเหมือนเด็กคนนั้น หนูอย่า
เท่ากับว่า ไปดีกว่า
ไปดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่น้องเลือก
อยู่สู้ สู้ไปไม่ได้
ใช่แล้วแม่บอกเลย อาจารย์ฟันธงตรงนี้เลยค่ะ สิ่งที่แม่กลัวมันจะไม่เกิดกับน้องเลย เพราะน้องเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์คุ้มครองน้องอยู่ น้องมีพลังงาน sixth sense มีพ่อแก่คุมร่างน้องอยู่
อืม
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตาม
ใคร
จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับน้อง ดังนั้นสิ่งที่แม่ต้องเปิดใจตอนนี้แม่ต้องเชื่อใจในตัวลูกสาวคนนี้
ใคร
ค่ะ
ขอโทษนะ